มีวัตถุประสงค์
Integrate integrate
สำคัญในการพัฒนาให้
ก็คือ integrate กับ data
ระบบของเราเนี่ยมี
เสร็จแล้วก็
ภาพรังสีที่มีคุณภาพสูงนะครับโดยที่
ถ้า อะไรนะครับ ไม่ใช้ละ เราก็เริ่ม
คนไข้และบุคลากรของเราเนี่ยได้รับ
reading นะครับเสร็จแล้วก็
รังสีน้อยที่สุดนะครับ
รักษา แบบ frozen ก็คือส่งไป laser ส่งไปห้องส่งไป
คือไม่ใช่ว่า มีแค่มาตรฐานว่าต้องถ่ายให้ภาพรังสีมีคุณภาพดี
ก็ส่งฟิล์มนะครับ
แต่ว่าถ่ายไปเยอะๆจนคนไข้รับรังสีเยอะนะ
สุดท้าย สุดท้ายที่นะครับ
มันต้องมีการถ่ายซ่อมให้น้อยที่สุดด้วยนะครับ
เราก็จะใช้ตัวที่สามนี้
แล้วก็
ทำ
บุคลากรก็ต้องมีความปลอดภัยจากรังสีด้วยเนาะซึ่ง
การสร้างนะครับก็คือเป็นพวก สร้าง
เดี๋ยวในคราวหน้าหนูจะได้เรียนกันว่าบุคลากรกับคนไข้แล้วก็
นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราสรุปก็คือ
ประชาชนเนี่ยรับรังสีได้แค่ไหนนะครับ
ส่ง ส่งไป
แล้วมีมาตรการอะไรป้องกัน
หรือทำให้เห็นโปรตีนก็คือ
เนาะ
เช่น เครื่อง
ก็
อะไรนะอะไรนะ
จะมีศัพท์เกี่ยวกับ QA อยู่ 3 อันนะครับ ก็คือ 1 คือ Quality Control
ที่จะดู ว่า
Quality Control นี่เป็นมาตรการที่ใช้ในการควบคุมให้ได้ ภาพรังสีที่มีคุณภาพดีนะครับ อันนี้คือ Quality Control
ถ้าบอกว่าสมมติว่า
แต่ว่าถ้าเป็น Quality Assurance นะครับ
เราต้องการที่
มันจะเป็นการ
เรา ได้
จัดการระบบเพื่อให้
มันเป็น
Quality Control ของเราเนี่ย
มันเป็นเป็น
มีประสิทธิภาพนะครับ effective แล้วก็
แต่ว่าเรา รู้ว่า
ทำให้เกิดการพัฒนาเนาะแล้วก็จะมีการตรวจสอบภายนอกเราเรียกว่า
ที่มันเกิดขึ้น
Quality Audit มาตรวจสอบการกระบวนการ
เราก็จะ
Quality Control ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่ เรา
เนาะ เพราะงั้นมันจะมี 3 ระดับเนาะ
เรา
คือระดับที่
ที่เรา
ควบคุม
มันเป็นตัว
คุณภาพและการถ่ายภาพรังสีเนาะ
แล้วก็มี verification
แล้วก็
ที่เรียกว่า
ระบบที่จะมา
ถ้าเป็นเป็น
คอยรันให้ทุกอย่างเป็นไปตามปกตินะครับ
ในการ เป็นที่
ว่า Quality Control มาตรการ Quality Control ของเรา work ไหมนะครับ แล้วก็
เราพยายามประเมิน
ระบบทั้งหมดโอเคไหมนี่ก็จะเป็นการตรวจสอบภายนอกที่เราเรียกว่า
เราจะรู้ว่าแต่ละคน ที่
Audit อีกทีหนึ่งนะครับ
ที่ทำไปเรื่อยๆ
มาดู Quality Control Test ก่อนนะครับ Quality Control Test นี่ก็เป็น
นะครับ
วิธีการทดสอบที่ใช้นะครับ
แต่ว่า ถ้าสมมติว่า
ในการตรวจทั้งตัว X-ray Unit นะครับ
ลูกค้า เยอะ ที่จะทำ
ตัว Supply
ให้ เป็น
วัสดุต่างๆกระบวนการล้างฟิล์ม
ที่เรา
แล้วก็อุปกรณ์
เนี่ย
ที่ใช้นะครับ
มันจะบอก
โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อ
ว่า
หลีกเลี่ยงการโดนรังสี
วิธีการทำเราที่
ของคนไข้และบุคลากรโดยที่ไม่จำเป็นนะครับเนาะ
เราก็จะทำไปที่ เราบอกว่า
คือ
สตาร์ทตัว
เราเรียน Radiation Biology มาใช่ไหม เราจะ
ตัว
รู้ว่าตอนนี้
แล้วปกติเนี่ย ถ้าเราซื้อ
ผลของรังสีมันจะมี 2 แบบคือ
ถ้า ก็คือออกซิเจนที่เราใช้เนี่ยเรา
ลืมไปแล้ว
เรา
อะไรนะ
ออกซิเจนที่เรา
คือ stochastic กับ deterministic ถูกไหม deterministic เนี่ยขึ้นกับความรุนแรงหรือว่าการเกิดเนี้ยมันจะเป็น
ตัว
threshold แล้วก็ขึ้นกับ
ที่กดนะครับ ซึ่ง มันคือ ตัวที่มันเป็นไปได้
ปริมาณรังสีที่ได้รับนะครับ
นะครับ ก็ปรากฏว่าไปดูตัว
อย่างเช่นการตากแดดเงี้ย ถ้าเราตากแดดไม่นานเราก็อาจจะไม่เป็นไร
ที่ ตัวเลือดนะครับ ตัว
ถ้าตากแดดนานสัก
คนไข้ที่มีอาการที่
5 นาทีเราก็จะเริ่มมีผิวแดง
ที่เขามา
10 นาทีผิวไหม้
แล้วก็
ครึ่งชั่วโมงผิวลอกอะไรเงี้ย
ประมาณ ก็คือที่ทำ
เนาะอันนั้นเป็น deterministic ซึ่ง
ข้อเนี่ยตัวที่แสดง
ผล เสียแบบ deterministic ที่
แล้วก็
อาจจะเกิดได้
แล้วปรากฏว่า
ด้วย
ว่า
โดสที่ต่ำที่สุดในทางรังสีวินิจฉัยเนี่ยก็คือ
ประมาณ ประเทศไทย
cataract หรือว่าต้อกระจกนะครับซึ่ง
ที่สามารถว่า ที่เขาทำ
โดสของรังสีวินิจฉัยปกติเนี่ยมันไม่ควรจะเยอะถึงขนาดนั้นอยู่แล้ว
คือ ประมาณว่า สามารถที่จะ ให้
ก็กลายเป็นว่าเราจะ
ที่
กังวลกับการเกิดผลเสียแบบ
แต่ประมาณที่
stochastic เนาะ
ปรากฏว่า
ที่เป็น
โปรตีนเริ่ม
พวกการเกิดมะเร็งที่แบบเป็น
มี
all or none อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็รู้ว่าเราเชื่อในทฤษฎี
มันเสมอ
อะไร linear อะไร
แต่ว่าต้องพยายามรักษา ในตัว
linear non threshold theory
เราพยายามรักษา
จำได้ไหมครับ ที่เราเชื่อว่า รังสีน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็มีผลเสียอยู่ดีเนาะ เพราะว่า
มัน
มัน
มันควรเลือกนะครับอยู่ใน
จะเพิ่ม คือยิ่งได้รับรังสีเยอะมันก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้มากขึ้นเนาะ
การเป็น บางทีเราที่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงให้รังสีเนี่ย
สมองให้มันเลือด มากขึ้น
น้อยที่สุดเท่าที่
ไม่ที่สุดนะครับ
เราสามารถทำได้นะครับ
ก็คือ ประมาณว่าเลือดเนี่ยอยู่ในระบบของเลือดอยู่ที่สำคัญสุด
ตัว X-ray Machine นะครับ เริ่มที่ตัว X-ray Machine ก่อนนะมันก็ต้องมีการ ตรวจเช็คแล้วก็มอนิเตอร์เป็นระยะระยะนะครับเนาะซึ่งการทำเนี่ยมันก็ต้อง
สมองได้
ใช้
การสมองที่สมอง
qualified technician นะครับก็คือ
เลือดโดยการเลือดในเลือดที่สมอง
ถ้าเป็นการตรวจ
มันจะวิ่งไป
maintenance ประจำเนี่ยครับ
แต่ว่า
เราก็จะใช้บริการของ
จะเลือดที่
ช่างของบริษัท
มี
ผู้ผลิตหรือว่า
ที่โตที่สมอง
ตัว provider นะครับเนาะ
แต่เราที่สมองเลือด
แต่ว่ามันก็จะมีการตรวจประจำที่เราต้อง
สมองมันตาย
ตรวจ
ตายมาก
เหมือนกับตรวจใหญ่ตรวจอย่างละเอียดเนี่ยก็จะต้องใช้เจ้าหน้าที่ของ
ต่อที่ ต่อ มัน มันพยายาม
กรม สำนักรังสีและเครื่องมือแพทย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ซึ่ง
มัน
กฎหมาย
ไม่
แล้วแต่ที่ว่ากฎหมายกำหนดไว้ยังไงอย่างประเทศไทยเนี่ยกำหนดให้ตรวจ รับรองคุณภาพเครื่องทุก 2 ปีนะครับ
นั่นหมายว่าระบบ ถ้าสามารถที่จะเป็นได้แม้ว่าจะมี
แล้วก็
แต่ไม่สมองไม่
ถ้าหนูเป็นเจ้าของคลินิกอยากจะตรวจเนี่ยหนูต้องเดินเรื่อง ก่อนครบ2 ปีนะ เพราะว่าคิวเขายาวมากแล้วคนเขาก็ไม่พอคนก็น้อยมาก
ผ่านไปที่แล้ว
พี่ก็งงๆว่าแบบเนี่ยล่าสุดมอเรา
มีสมองมีเพียงแต่ว่า
สั่งใช้บริการตัววัดรังสีของกรมวิทย์เนาะ
ในการตลาด
ก็ สั่งไปตั้งแต่จ่ายเงินไปเรียบร้อยตั้งแต่เดือนธันวา
มันจะเป็นที่
แล้วก็พอมาเดือน
ทำ
กุมภาก็ยังไม่ได้ตัวรับ
ที่ นะครับ
ก็เลยให้พี่มนโทรไปตามพี่มนอีกแล้วพี่มนทำทุกอย่าง โทรไปตามกรมวิทย์ก็บอกว่ายังไม่ได้จ่ายเงินนะคะพี่มนก็ไปค้นเมล
Calibration หมายถึง การหาว่า การต้อง calibration ว่าตอนเนี้ย คนไข้คนไข้
จ่ายเงินแล้วนะคะแล้วก็มีเมลตอบรับมาแล้ว
ที่ไหน
อ๋อค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเอามาให้เดือนมีนาแล้วกันนะคะ
การ
แล้วก็ของเก่าก็ช่วยโน้ตกลับมาด้วยว่าใช้นาน6เดือนปกติตัววัดรังสีมันจะตรวจทุก3เดือนไง
โรค แล้วก็ค่อยๆการ volume
เสร็จแล้วก็ส่งมา
แล้วก็หา
เสร็จแล้วเขาก็ส่งจดหมายมาหาเราว่า
เป็นที่
ยังไม่ได้คืนตัวรับรังสีเก่านะคะ
ก็คือ
ก็เลยโทรไปบอกว่าอ้าว ก็คุณบอกว่าให้ใช้ไปก่อนอ๋อค่ะงั้นก็ใช้ไปก่อนค่ะ
ถูกต้อง
อะไรวะ
ให้เป็น
ก็งงๆแต่คนเขาน้อยครับแต่ปกติเขาก็ให้บริการดีเนาะ เออ
ที่เขาว่าหมายความว่า
เขาจะมี
มัน
อย่างสมมติเรียกมาตรวจเงี้ยแล้วมันยังไม่ผ่านเงี้ยเขาก็จะบอกว่า จะซ่อมก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเขาออกผลให้ทีเดียวตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคนไข้เลือดออก
ครับ
จากอุบัติเหตุนี้ก็จะมี
ตัว X-ray Machine เนี่ยครับ
แล้วก็จะมีส่วน
ตามตำราเนี่ยเขาบอกว่าให้ calibrate แล้วก็ตรวจทุกปีเนาะ
อันนี้ก็
โดยที่บริษัทที่ provide
เช่นการ
service พวกนี้ครับก็ต้องมารับผิดชอบเนาะเราต้องเรียกเขามาตรวจนะแล้วก็จะมีค่าตรวจนะครับ
การ
แต่ว่าถ้าเกิดจะต้องใช้แบบนักฟิสิกส์รังสีการแพทย์มาตรวจเนี่ยก็จะต้องมาจากกรมวิทย์ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้2 ปีนะครับ
Calibration เราจะต้องหา
เราตรวจดูอะไรบ้างเราดู X-ray output นะครับดู KVP ดู half value layer ดู timer ดู NA ดู collimation
ก็จะเรียน
ดู beam alignment ดู QH stability นะครับ
ง่ายๆแต่จะผลิตขึ้นมาได้ ก็คือ อุปกรณ์ที่เรียกว่า
ตัว X-ray output เนี่ยครับก็ เราจะตรวจโดยใช้ dosimeter นะครับเนาะซึ่ง ตัว dosimeter เนี้ยมันก็คือ
ใช้
เป็นเครื่องเนี้ยครับแล้วก็เอากระบอกเอ็กซเรย์ไปจ่อที่หน้าเครื่องแล้วก็ยิงรังสี ครับแต่ว่าของกรมวิทย์เขาก็จะมี เครื่องรุ่นของเขานะครับเนาะก็อาจจะไม่เหมือนในภาพนี้เนาะซึ่งมันสามารถดูได้ทั้งโดส
คือการที่เรา
ดูได้ทั้ง KVP ดูได้ทั้ง exposure time
เลือดออก จะทำให้เลือดออก ปรากฏว่าเลือด
ในแง่ของ collimation กับ beam alignment ครับเนาะเขาก็กำหนดไว้ว่าตัว
ไม่มี
intraoral X-ray machine เนี่ยครับตัว
หรือว่า ถ้า
collimator ของมันเนี่ยรังสีออกมาต้องไม่เกินเส้นผ่าศูนย์กลาง2 เศษ 3 ส่วน 4 นิ้วนะครับเนาะแล้วก็
ของ
เวลาถ่ายเนี่ยครับตัว
สมอง
ภาพที่ได้ครับ สมมุติยิงรังสีใส่ฟิล์มหรือตัวรับเนี้ยเนาะขอบของเงาดำที่เกิดขึ้นนะควรจะ ใกล้กับ หน้าตัดกระบอกรังสีที่สุดนะครับ คือมันไม่ควรจะมีอะไรรั่วแบบทะลุออกมานะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ Beam Energy หรือ KVP นะครับ หรือกับ Half Value Layer นะครับเนาะก็ ถ้าตั้ง KVP ไว้เท่าไหร่เนี่ย KVP มันจะมี 2 อันนะ คือ KVP ที่เป็น Maximum กับ KVP ที่เป็น Average นะครับ ก็มันควรจะได้ค่าตามที่กำหนดนะครับเนาะหรือจะวัดเป็น Half Value Layer ก็ได้นะครับเนาะ โดยที่ถ้าเกิดเราตั้ง KVP ไว้ที่ 70 เนี่ย Half Value Layer เนี่ย ต้องได้อย่างน้อย 1.5 มิลลิเมตร aluminum equivalent นะครับ ไม่รู้หนูจำ Half Value Layer ได้ไหมมันคืออะไรนะจำได้ปะครับ Half Value Layer คืออะไร ความหนาของวัตถุที่รังสีผ่านแล้วมีจำนวนโฟตอนลดลงครึ่งหนึ่ง จำได้ใช่ไหมเอ่ย หรือเปล่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ check timer นะครับ เราก็จะใช้ electric counter นะครับ คือ X-ray เราเนี่ย มันเป็น ไฟบ้านมันเป็นกระแสสลับใช่ไหมมันก็จะ มีการทำ
2
เปลี่ยนให้เป็นกระแสตรงนะแล้วมันก็จะรับกระแสไฟฟ้าเป็น pulse pulse คือที่เรากดเอ็กซเรย์ สมมติ 0.25 วิเงี้ยเอ็กซเรย์ไม่ได้ปล่อยตลอด 0.25 วินะครับ มันจะปล่อย ตามความถี่ของกระแสไฟฟ้า เราเรียกว่าเป็น pulse pulse ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีการเจาะรูเนาะ แล้วก็ยิงรังสีลงมาในแต่ละจานแล้วนับว่าไอ้รูแต่ละรูเนี่ย
โมจำมาได้ไหม
มัน มีกี่รูแล้วมันห่างกันเท่ากันไหมครับ แต่ว่าอันนั้นมันก็เป็นสมัยก่อนเนาะ
อายุเท่าไหร่ไม่รู้
สมัยนี้ครับเราจะใช้
17
เครื่องวัดนะครับ ต่อ
เป็นเด็ก
สายเข้ากับตัว
ชื่อ
เครื่องเอ็กซเรย์เนาะแล้วก็วัดด้วย เครื่องมือนะครับ มันก็จะแม่นยำกว่า ทีนี้ NA เนี่ยครับ ก็ควรจะตรวจวัดด้วยถ้าเกิดเครื่องเราปรับ NA ได้เนาะ
กูไม่ได้ยินเลย เด็กไม่เล็ก
นะครับ
คนเยอะ ผมเห็น
จำได้ไหมว่า MA กับ
ก็มีที่
time เนี่ยมันทำให้ปริมาณของรังสีเพิ่มขึ้น
เราทำ ได้ หรือจะมี
ทั้งคู่นะครับ เพราะงั้นมันจะถูกวัดคู่กันเสมอ
ให้
อย่างเช่น
แล้วก็
ตั้งค่าไว้ 10 MA
ถ้าเราที่
36 impulse จะต้องเท่ากับ
เราก็
15 MA 24 impulse คือ
เราก็เริ่มกด
ผลคูณของ
มา
2 ตัวนี้มันจะต้องเท่ากันหรือ
กดขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับความสวยที่ไม่
ถ้าจะให้เข้าใจง่ายกว่านั้นก็อาจจะบอกว่า
เราจะไม่หยุด
ตั้ง 10 MA
เราจะหยุดมา
3 วินาทีต้องเท่ากับ 15 MA 2 วินาทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจะ ได้นะครับ เสร็จแล้วก็
เนาะ
พวกเข้ามาแล้วสีเหลืองแล้วก็
ถ้ามันไม่เท่ากัน เราก็จะย้อนกลับมาดูที่ตัวนี้ว่า impulse มันเป๊ะหรือเปล่า
ดู TV หรือดู
ถ้า impulse มันเป๊ะ
ก็ หมอก็ จะมีเพลงนะครับ
pulse counter มันเป๊ะมันถูกต้องแล้ว
คือเรื่อง
สาเหตุก็ต้องมาจาก MA ถูกไหมครับ
ช่วง เรียนเพลงก่อนนะครับ
เนาะ
มันได้เลย เราจะแบบพักหนึ่งนะครับ หลักๆก็คือ
ต่อไป Tube Head Stability ครับ
ชอบ ที
มันต้องมีการตรวจเช็คสม่ำเสมอนะครับ
ที่เขา
แล้วก็ทุกวันเนี่ย
แล้วเห็นว่าเส้นเลือดที่กระบอก
ควรจะมีการเก็บ Tube Head เข้าที่นะครับ
เราก็จะจับเลือดไป
อย่างที่พี่พูดไปตั้งแต่เราเรียนเลคเชอร์ครั้งที่ 2เนาะว่า
เลย เราก็จะได้ว่า
บางทีเนี่ยพอไม่เก็บแล้วมันก็จะไม่นิ่งอ่ะ นิสิตเราก็ต้องไปพลีชีพจับ
เราใส่ไปที่สอง
กระบอกรังสีถ่ายให้คนไข้นะครับ
เราจะทำซ้ำๆครับ จะใช้
Focal Spot Size อันนี้เราวัดเองไม่ได้นะครับ
ใช้ หรือใช้เป็นนะครับ
Focal Spot Size เนี่ยจริงๆเราไม่ควรเกิน
ทีนี้ นี้
0.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เวลาใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเกิดความร้อนขึ้น มันก็จะมีการเสื่อมให้
เราสามารถ
Focal Spot Size มันใหญ่ขึ้นเนาะ
เราจะให้เรา
ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนนะครับ ต่อไปเป็นในแง่ของฟิล์มบ้างนะครับเนาะ ก่อนจะใช้ฟิล์มทุกครั้งเนี่ยจริงๆ quality control มันจะมีอยู่นะครับ ก็คือต้องทำ fresh film test เนาะ คือแกะมาปุ๊บเนี่ย ก็เอาฟิล์ม สุ่มมาอันหนึ่งจากในเซตนั้นนะครับเนาะ แล้วก็ไปล้างฟิล์มโดยที่ยังไม่ต้องโดนรังสีเลยนะครับ ภาพที่ได้มันควรจะเคลียร์ ถ้ามันไม่เคลียร์มี pattern อะไรเนี่ย เช่นเป็นฟิล์ม fog เป็นหมอก เป็นแบบ ขมุกขมัวไม่เคลียร์เนี่ย เราก็อาจจะต้อง ไปเช็ควันหมดอายุเนาะ ถ้ามันใกล้ๆวันหมดอายุมันอาจจะ expire ไปก่อนได้นะครับ ส่วนสกรีนกับคาสเซ็ตเนี่ยพี่จะข้ามไปเนาะ เพราะว่าเราคงไม่ได้ใช้กันแล้ว Viewing Equipment นะครับ ก็ต้องมีการทำความสะอาด อย่างสม่ำเสมอไม่ให้มีลวดลายนะครับ ปกติเขาแนะนำให้ทำความสะอาดทุก week นะครับ แต่พี่ว่า ทุกวันก็จะดีนะ สำหรับ คือมันจะมี unit สมัยก่อนที่มันจะมี ไฟให้ดูฟิล์มอยู่ นะครับเนาะแต่ตอนนี้พี่คิดว่า Endo กับ Pros เขาน่าจะใช้ view box ส่วนกลางเนาะน่าจะไม่ได้ประจำกับ unit แล้วนะครับ ถ้าฟิล์มเปียกเนี่ยอย่าเอาไปวางบน view box เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะเลอะคราบน้ำยาล้างฟิล์มแล้วมันก็จะเป็นด่างๆดำๆเช็ดออกยากนะครับ เรื่องสำคัญอีกอันคือ film processing นะครับเนาะเราก็มี quality control test ที่ทำกับ unit นะครับอันแรกคือ ตัว light room นะครับต้องดูLight leak test นะครับเนาะ ก็ถ้าเป็นห้องมืดเนี่ยเราก็จะเข้าไปในห้องนะครับ ปิดประตูปิดหน้าต่างให้หมดนะครับ แล้วก็ ปรับตาเราให้ชินสักพักแล้วก็มองหาแสงที่เล็ดลอดมา แต่ว่าทุกวันนี้เราก็ใช้เป็น Daylight Loader แล้วนะครับ ซึ่ง Daylight Loader เนี่ยก็ต้องทำ Safe Lighting Test หรือ Point Test นะครับ มันสามารถใช้ได้ทั้ง Safe Light ของ ห้องมืดแล้วก็ใช้ได้ทั้ง ตัว ฟิลเตอร์ของ Daylight Loader นะครับเนาะโดยที่หนูเอา ฟิล์มเนี่ย แกะออกมานะครับ แกะออกมาเป็นฟิล์มเปล่าๆเนาะแล้วก็ วางเหรียญนะครับ อาจจะเป็นเหรียญ10ก็ได้เนาะ วางทิ้งไว้ใต้ฟิลเตอร์สัก 3-4 นาทีนะครับ แล้วก็ไปล้างเนาะ ถ้าเกิดมันเห็น เป็นรอย ต่างกันชัดเจนแบบนี้เนาะ อันนี้คือ safe light หรือว่าฟิลเตอร์ของหนูไม่ work ถามว่าคณะเราเคยทำไหมพี่ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าในอดีตเคยทำแต่ไม่รู้ตอนนี้ยังทำอยู่หรือเปล่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ processing solution นะครับ processing solution เนี่ยน้ำยาล้างฟิล์มต้องดูทุกวันนะครับเนาะ ก่อนที่จะเริ่มล้างฟิล์มจริงๆนะครับ เราต้องตรวจ developer strength นะครับ วิธีตรวจเราก็จะใช้ตัว reference radiograph นะครับเนาะ reference radiograph คืออะไร reference radiograph คือฟิล์มที่ เราคิดว่าเราถ่ายได้ด้วย exposure ที่ ideal ที่สุด condition ที่ ideal ที่สุด น้ำยาล้างฟิล์มที่ fresh ที่สุด คุณภาพดีที่สุดของที่หน่วยงานของเราจะหาได้นะครับ แล้วก็เอาฟิล์มเนี้ยที่เป็น high quality image เนี่ย เอาไว้เทียบกับฟิล์มอื่นๆนะครับเนาะ และทุกๆวันเนี่ยฟิล์มที่ ถ่ายในแต่ละวันเนี่ยครับ ก็ควรจะมีการสุ่มมาเทียบกับ reference film ว่ามันดีไหมเนาะ มันได้คุณภาพเท่ากันหรือเปล่านะครับเนาะถ้าคุณภาพมันเริ่มตกเราต้องเริ่ม investigate สาเหตุแล้วว่ามันเสียเพราะอะไร นะครับ เสียเพราะว่า ล้างฟิล์มไม่ดี หรือว่าเสียเพราะว่า บริเวณทำงานไม่สะอาดน้ำยาเลยเลอะ หรือว่าเสียเพราะว่าแสงรั่ว หรือว่าเสียเพราะว่า set light ไม่ดี นะครับ ก็ต้องระบุปัญหาไปเนาะ อีกอันนึงที่จะใช้เทียบได้นะครับว่าตัว strength ของ developer ยังดีหรือเปล่านะครับ ก็ จะเป็นในแง่ของ step wedge radiograph ครับ step wedge เนี่ยก็คือ แท่งอลูมิเนียมที่มีstep เป็นขั้นบันไดนะครับเนาะ ถ่ายออกมามันก็จะ เป็น ระดับสี ขาวเทาดำที่แตกต่างกันนะครับเนาะ อันนี้เราก็เทียบได้โดยการที่ ตั้งต้นวันหรือว่า ก่อนใช้น้ำยาเนี่ยครับ เราก็ถ่ายภาพ step wedge radiograph ไว้เนาะเสร็จแล้ว วันถัดมาเราก็ ถ่ายแล้วก็มาล้างเทียบกันด้วยเวลาเท่ากันนะครับ ถ้ามันจางลงมากจนเรารู้สึกว่า contrast มันเริ่มไม่ดีแล้ว เราก็จะต้องเปลี่ยนน้ำยา Step wedge radiograph เนี่ยครับ ถ้าไม่มีตัว step wedge ที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยอาจจะทำเองได้โดยการเอา กระดาษตะกั่วที่อยู่ในซองฟิล์มนะครับ มาทับเป็นชั้นๆเนาะ อาจจะเป็นตรงนี้ไม่โดนทับ ตรงนี้ทับ1ชั้น ตรงนี้ทับ2ชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วน Fixer Strength เนี่ยครับ มันจะต้องลองล้างฟิล์มดูแล้ว fix ดูนะครับเนาะ ฟิล์มปกติเนี่ยควรจะเคลียร์ จนสามารถวินิจฉัยได้ภายใน 3-4 นาทีนะครับเนาะ ถ้าแช่ 3-4 นาทีแล้วฟิล์มยังไม่เคลียร์เนี่ย เคลียร์หมายถึงว่า ไม่มี สีเขียวๆของตัว Silver Halide นะครับ เนาะถ้าเกิดมันเกิน 3-4 นาทีแล้วมันยังไม่ดีเนี่ยก็ถือว่า fixer เสื่อมสภาพแล้วนะครับ ต่อไป Quality Assurance Program ครับ มันก็จะเป็นโปรแกรมที่ มีไว้บอกว่าเราต้องมีการตรวจอะไรทำ Quality Control อันนี้เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่บ้างนะครับเนาะ ซึ่งเขาบอกว่า เพื่อลดปัญหา
ทีนี้ ถาม
เราก็จะทำการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งเป็นคน
ง่ายๆว่า ทำไมถึงถ่ายใน ชั้นเดียวกัน
รับผิดชอบสำหรับตัว
ไม่เหมือนกัน
Quality Control เอ้ย Quality Assurance Program ไปเลย
แล้วถ่ายทำไม
นะครับ จะดีกว่าที่ผลัดเวรกันเนาะ
ไม่ได้ถ่ายที่ เริ่มต้นจาก
งานที่ต้องทำทุกวันครับก็คืออย่างที่บอก compare ตัวภาพรังสีที่ถ่ายกับตัว reference film นะครับเนาะ compare แล้วทำอะไรต่อนะครับ compare แล้วก็ ทำ retake log นะครับ
วิธีการ ที่เรานี้
retake log นี่เป็นการจดว่าเราถ่าย
ใช้
ภาพรังสีอะไร เทคนิคอะไร ฟันซี่ไหนเนาะ แล้วก็
ก็คือ ผู้สูง ตรงนี้
โทษครับ
วัตถุเลยวัตถุ
ฟันซี่ไหนถ่ายกี่ฟิล์ม เสียกี่ฟิล์มใครเป็นคนถ่าย
ที่เราที่
เสียเพราะอะไรนะครับ มันก็จะบันทึกอย่างละเอียด เช่นคนนี้ถ่ายเสียเพราะว่า for shortening ใช้มุมดิ่งมากเกินไป ถ่ายเสีย2ฟิล์ม คนนี้เสียเพราะ contact ไม่เปิด อะไรเงี้ย ใน bitewing นะครับ
ที่
ก็จะจดไว้ต้องจดทุกวันเนาะ เราเรียกการจดบันทึกไปวิ่งพวกนี้ว่าการทำ retake log นะครับ
คือแยกเป็น
อันต่อไปก็คือการเช็คน้ำยาล้างฟิล์ม อันนี้ก็ต้องเช็คทุกวันนะครับ เช็คว่ามันท่วมถึงไหมนะ ถ้าเกิดมันท่วมไม่ถึงเนี่ยจะต้องมีการเติม น้ำยานะครับ ที่ fresh ลงไปให้มันท่วมถึงนะ แล้วก็ต้องมีการ agitate น้ำยาก่อนที่จะเริ่มใช้แต่ละครั้งด้วย temperature อันนี้อาจจะไม่ค่อย สำคัญเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าอากาศเมืองไทยก็มีแค่ ร้อนร้อนมากร้อนที่สุดนะ ยังไงก็ร้อนอยู่
ก็คือ
ที่ต้องทำทุก week เนี่ยครับ เขาบอกว่าการเปลี่ยน processing solution หรือน้ำยาล้างฟิล์มเนี่ยควรจะ จริงๆมันควรจะขึ้นกับสถิติของเราว่าเรามี rate ของการล้างฟิล์มเยอะแค่ไหนเราถ่ายอาทิตย์หนึ่งนี่กี่วัน วันหนึ่งกี่เคสนะครับ วันหนึ่งกี่ฟิล์ม ถ้ามันล้างเยอะมันก็ เสื่อมเร็วถูกไหม เขาบอกว่าในคลินิกทั่วไปนี่ครับ ส่วนมากมันจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับ แต่ว่าจริงๆเราก็ต้
โมที่
องมีการเปรียบเทียบกับ reference radiograph ทุกวันอยู่แล้วเนาะ นะครับ แล้วถ้าเกิดมันเสียเร็วกว่าอาทิตย์หนึ่งก็ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนก่อนกำหนดนะครับ แล้วก็ควรจะมีใบ ที่เป็น document จดไว้ด้วยว่า มันมีการเปลี่ยนครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกี่ทีแต่ละครั้งวันไหนใครเป็นคนเปลี่ยนนะครับ
ก็คือ จะมีการลง
แล้วก็ล้างทำความสะอาดเครื่องมือที่ใช้ล้างฟิล์มนะครับเนาะก็
แล้วก็
เวลาเปลี่ยนน้ำยาครับ ก็เอาถ้วย
ก็มีการ
ที่เราใช้ daylight loader แล้วเอาถ้วยที่ใส่น้ำยานี่มา ล้างด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ใส่น้ำยาร้อยวันพันปีไม่เคยล้าง
วิดีโอ ที่ทำการ ว่า
แล้วก็ทำความสะอาด view box นะครับ ซึ่งพี่ว่า
มี
ถ้าเป็น
บอกว่า ถ้า
setting อย่างมอเราเนี่ยทำทุกวันดีกว่านะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่ว่าควรจะเช็คเป็นระยะ แต่ว่าที่สำคัญและต้องทำทุกอาทิตย์เนี่ยและควรทำนะครับ ก็คือในเรื่องของ การทำ retake log analysis นะครับ เนาะไอ้ retake log ที่เราจดไว้เนี่ยว่า ซ่อมเพราะอะไรเทคนิคอะไรซ่อมกี่ฟิล์มใครถ่ายเนี่ยก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าแบบ ตกลงเรามีปัญหาที่ไหน ถ้าเกิด อาทิตย์นี้ฟิล์มดำไปหมดเลย เราต้องไปเช็คแล้วว่าเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องน้ำยาผสมน้ำยาผิดสัดส่วนหรือเปล่า อะไรเงี้ยนะครับเนาะ หรือว่าเอ๊ะ วันนี้เช็คน้ำยาแล้วมันก็โอเค แต่ว่า ฟิล์มมันดำไป ทั้งนั้นเลย แล้วที่ดำส่วนใหญ่เนี่ยเป็น retain root ทั้งนั้นก็ต้องไปเช็คว่า exposure setting ที่เราตั้งเนี่ย ที่กำหนดไว้ให้บุคลากรใช้เนี่ยมันถูกหรือเปล่า
ที่ออกจากโรง
นี้รายเดือนเช็คอะไรบ้างนะครับ เช็ค safe lighting นะครับ เนาะ ของเราก็จะเป็นการเช็คแผ่นฟิลเตอร์ที่อยู่บน daylight loader แทนนะครับเนาะซึ่ง เช็คด้วย test อะไรนะ ทำยังไงนะเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ จำได้ไหมเอ่ย คอย test นะครับ คอย test เนาะ
ที่ใช้ ส่วน
แล้วก็อันที่ต้องทำทุกงานก็คือดูสต็อกฟิล์มนะครับเนาะ เราควรจะใช้ระบบ first in first out นะครับ คืออันไหน
ชั่วโมงเดียวเองแต่อาจารย์ลาตอน
เข้ามาก่อนจะหมดอายุก่อนเนี่ย เราก็ต้องใช้อันที่ expire date มัน
มีมาเล่นเกมก็
เร็วกว่าก่อนนะครับเนาะ
ชั่วโมง ก่อนจะ
ฟิล์มที่เก่าที่สุดต้องถูกใช้ก่อนเสมอนะครับเนาะแล้วก็ อย่าลืมทุกครั้งที่แกะกล่องฟิล์มต้องทำ fresh film test นะครับ
เห็นเพื่อนอ่ะ เพื่อนตอนนี้แบบ
แล้วก็เช็ค exposure chart นะครับว่าทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับปกติ
ไม่โหมันยาวไง
NA เนี่ยจะตั้งไว้สูงสุดเสมอเนาะ
นี่
KVP ก็ไว้จะ fix ที่ 70 นะครับ เราก็ต้อง ตั้ง exposure chart ไว้ว่า เทคนิคอะไรใช้ exposure เท่าไหร่นะครับเนาะ อันนี้เป็นกรณีเครื่องรุ่นที่มันปรับเวลาได้เองนะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ preset มาแล้วอย่างเครื่องหลาย ๆ รุ่นในปัจจุบันนี้ครับ ก็ ต้องเช็คว่าถ้าเป็นเด็กต้องกดปุ่มนี้ด้วยนะ ถ้าเป็น solid state sensor ต้องกดปุ่มนี้ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกอันหนึ่งที่ควรเช็คคือ lead apron นะครับ lead apron เนี่ยก็ ถ้าจะเช็คจริงๆนะครับมันต้องใช้ fluoroscopy นะครับ ซึ่งก็จะทำยากหน่อยเนาะ แต่ว่าที่เราเช็คได้นะครับ เราก็จะต้องตรวจสอบว่า มันเก็บดีไหมนะครับ เสื้อตะกั่วเนี่ยไม่ควรพับเด็ดขาดนะครับเนาะควรจะแขวนให้มันทิ้งตัวลงมานะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตะกั่วมันแตกแล้วมันเริ่มหล่นลงมากองข้างล่างอะไรเงี้ยครับ ก็ อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ
แต่ว่า คนเราเนี่ย
ส่วนที่ต้องทำทุกปีนะครับ ก็จะเป็นการตรวจเครื่องเอ็กซเรย์นะครับ อย่างที่เราพูดไปตอนต้นนะก็จะมีมาตรการ quality control
ที่
นะครับ
ไม่มีทางเสีย
ประมาณนี้มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย
ที่อยากรู้ว่าสามารถ
ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรพี่ก็